สิบล้อมันติดหลมบังอยู่อะ
อ่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ ลองกำลังเจ้า zt หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่อยนะครับ บรรทุกกี่ตันเฮ้ยกี่ตัน
นะครับ
เนี่ยบรรทุกกี่ตันน้ำหนัก
อันนี้ดินสี่จุดสองนะ
พี่หยองประมาณกี่ตันพี่
โอ้ไปใช้จระเข้ลูกโลก
คันนี้พี่
อ่ารถรถสามตันหก
ด้วยนะ แม่
รถสามตันหกแล้วก
บรร็ทุก
การจระเข้ลูกโลก
บรรทุกก็ประมาณหกตัน
หกตัน
หกตัน
ก็ไม่ถึงอะประมาณห้าตันห้า
ห้าตันห้ารถรถรถสามตันเก้าตันก็กว่า
ก็อยู่แล้วเก้าตันกว่า เก้าตันก็กว่า
อ่ะเดี๋ยวจะดูกำลัง
ลงไปทุก
เดี๋ยวปีนบอ
อ่าเพิ่ง เพิ่งออกมาได้กี่วันนะ
นี่เที่ยวสองครับ
ลากลากออกงานที่สองโอ้ซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
ครับ ซื้อร้านเกษตรจังยืนครับ
เกษตรยั่งยืน
วัดโบสถ์เหรอ
วัดโบสถ์กี่หมื่นครับเนี่ย ตัว
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นผมซื้อต่อหกหมื่น
เฮ้ยเฮ้ย เจ็ดเจ็ดหมื่น
<laughs> ติดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าห้าร้อยครับ
เจ็ดหมื่นห้าห้าร้อยตอนนี้เป็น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 ตาไอมีตาไฟนะครับไม่ใช่ตาทึบอ่า ไป บรรทุกดินมาเต็มระบบนะครับ เดี๋ยว เอาลงไปปีนคันบอซะหน่อยทดสอบกำลังนะครับผม
น่าจะ น่าจะมีห้าตันกว่า
รถไทยแลนด์นะ ต่อมาจากอู่ประเสริฐยนต์นะครับผม อู่ประเสริฐยนต์ เอ้ยลุยไปเลยเออ โอ้โห โอ้ยโอ้ยแบก แบก โอ้โห ขับรถโหดกันเหลือเกิน โอ้โห คันเร่งไม่มีนะมีแต่คันเอ้คันเบาไม่มีมีแต่คันเร่ง มาเอาละรถเดิมๆนะครับยังไม่เคยแกะ เพราะว่าแถวนี้สายโหดกันทุกคันนะครับ ไม่โหดอยู่ไม่ได้ โอ้โห โอ้ ชิวๆไปเลย พี่เบิ้มสิบแปดแรงเรา โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวไปถามพี่เขาหน่อย เมื่อกี้ ขึ้นเกียร์อะไร เอา อย่าถอยมาทับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งมีใส่ slow ปะหรือไม่ใส่
ไฮโลครับ
มันมีเกียร์สองลูกเหรอ
ผมเป็นเกียร์ slow เต่ากระต่ายครับ
อ๋อ slow ตายก็ตายมันเป็นยังไงอะ
เต่ากระต่ายมีช้ากับเร็วแค่นั้นเองไม่มีเกียร์ไล่เหมือนของพี่หยอง
เหรอ
ครับ
โอ้
ผมไล่ไม่ได้
ถือว่าอึดสบายเลยนะมันขึ้น ขึ้นมาแบบชิวๆแบบคล้ายๆผิวปากขึ้นนะฮะ โอ้สายพานจระเข้ลูกโลกด้วยนะครับ ใช้ดีไหมพี่
ใช้ดีครับ
อ๋อนี่นะครับเขาใช้กันเยอะนะครับ ขึ้นแบบนิ่มๆนะเมื่อกี้นี้พี่เบิ้มเราเบิ้มของ อ่าคูโบต้านะครับ ไปแล้วแฟนทีเรา แฟนทีร้อยแปดสิบนับดันขึ้นมอ โอ้ย ขึ้นมอนะครับทุกคน เหมือนเซฟทีเราพี่ใหญ่เราจะไปแบบชิวๆนะครับผม โอ้เซฟทีไปแล้วนะครับขึ้นมอแบบไปแบบชิวๆ